สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ แต่เรากลับฝั่งเขื่อนนะคะ นี่เราเลาะสันเขื่อนไปนะคะ นี่ค่ะเขื่อน เป็นไงสนุกไหม น่ะ เอนเตอร์ โอ้ยชนชนชน เออ ให้ลูกดูไป เออ นี่นะคะ สันเขื่อนนะคะ เรามาขี่เรือนะคะ พายเรือกันนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นบักกะซีนะคะ ที่เราไปกันกีนะคะ นี่นะคะ ข้างหน้านู้นก็เป็นเขื่อนนะคะ ให้เลาะสันเขื่อนกลับบ้านกันนะคะ โอเคค่ะ ปั่นจักรยานถ่ายไปด้วยมันจะไม่ปลอดภัยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย